หอยแครงตัวใหญ่จ้ะทุกคนดูตรงนี้ได้หอยแครงหลายตัวเลยนะ นี่ ตัวนี้ใหญ่เบ้อเริ่มเลย ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้สาวปูพาทุกคนไปหาหอยกันอีกนะคะ มากันที่เดิมนะ หาดท่าหลานะคะทุกคน ตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นเห็นจะได้แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าน้ำยังลงไม่หมดนะ เพราะน้ำเริ่มลงนะคะ วันนี้น้ำจะลงติดมืดสักหน่อยนะคะ สาวปูจะพาทุกคนลากหอยด้านบนก่อนนะคะ เดี๋ยวพอน้ำลงเยอะๆแล้วค่อยไปหากันด้านล่างนะคะ ทุกคน เดี๋ยวตามสาวปูหาหอยกันนะคะ นี่จ้ะน้ำยังไม่ลงสาวปูลากด้านบนก่อนนะ ยังไม่เจอหอยแครง ด้านบนก็จะมีหอยกระปุกนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นหอยตลับนะคะ เสียงเหมือนจะเป็นหอยอีกจ้า นี่หอยตลับอีกนะ เก็บไปนะหอยอะไรก็เอา วันนี้สาวปูมาคนเดียวนะลุงบ่าวไม่ว่าง นี่จ้า เหมือนจะสะดุดหอยอีกจ้ะทุกคน นี่ หอยตลับอีกจ้ะ นี่นะ เก็บไปจ้าเก็บไปจ้าระหว่างรอน้ำลด ตรงนี้ก็หอย แต่ไม่รู้หอยอะไร นี่ อุ้ยหอยตลับอีกนะ หอยตลับอีกจ้า ด้านบนมีแต่หอยตลับ นี่นะ ตรงนี้น่าจะเป็นหอยเสียงสะดุดแรงๆ นี่ใช่จ้าหอยตลับอีกนะ นี่ ตั้งใจมาหาหอยแครงนะ แต่น้ำมันยังไม่ลง หาหอยตลับพลางๆนะคะ เสียงมันหอยอีกจ้า นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยจ้า นี่ นี่ลากเจออีกตัวแล้วจ้ะ นี่นะ ได้อีกจ้า ตัวนี้ตัวใหญ่จ้า นี่นะ ตรงนี้พอหาได้อยู่นะคะทุกคนนี่ เจอตัวใหญ่อีกแล้วจ้ะ นี่ อันนี้เป็นหอยกระปุก นี่น้ำลงไม่หมดง่ายนะ เราต้องหาข้างบนไปก่อน เหมือนจะเจออีกจ้ะ อุ้ยตรงนี้ อุ้ย เจอหอยแครงจ้า หอยแครงตัวแรกวันนี้นะ นี่ หอยแครงตัวแรกของวันนี้จ้า ด้านบนก็พอหาได้นะ นี่ เสียงสะดุดแบบนี้หอยชัวร์ค่ะทุกคน นี่ อุ้ย อุ้ย ได้หอยแครงตัวที่สองจ้า นี่ นี่ได้เรื่อยๆจ้ะ น่าจะเป็นหอยนะคะ ตรงนี้ อุ้ย หอยแครงลิง วางไม้ก่อน เดี๋ยวล้างให้ดูนะคะ เนื้อเยอะเหมือนกันนะหอยแครงลิง นี่จ้า อุ้ยหอยตลับตัวใหญ่ นี่ใหญ่เบิ่มนี่จ้ายังสะดุดมันหอยอีกจ้ะทุกคน นี่ ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมเอ่ย อุ้ย หอยแครงลิงจ้า เก็บไปนะ หอยแครงลิงก็กินอร่อยเนื้อเยอะ นี่ นี่เจอทุกคน เจอหอยแครงอีกนะ แต่ว่าหอยแครงอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูก่อน นี่ ตัวเล็กจ้ะ ไม่รู้นะหอยแครงอะไรเหมือนจะเจอตัวใหญ่จ้ะเสียงดังตรงไหนเอ่ย นี่ อุ้ยหอยแครงตัวใหญ่จ้ะทุกคนดูตรงนี้ได้หอยแครงหลายตัวเลยนะ นี่ตัวนี้ใหญ่เบ้อเริ่มเลย นี่จ้า นี่ตรงนี้เหมือนจะเป็นหอย ใช่หรือเปล่าอุ้ย หอยแครงอีกจ้ะทุกคน นึกว่าด้านบนจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะวันนี้ อุ้ยได้หลายตัวแล้วนะหอยแครงด้านบน นี่จ้ะตัวสวยๆเลยนะ เจอหอยกระจกก็เก็บไปด้วยนะคะทุกคน ย่างกินอร่อยมากจ้า ตอนนี้น้ำเริ่มลดลงมาเยอะแล้วนะคะทุกคนสาวปูพาทุกคนลงอุ้ยตกกระจายลงมาหาข้างล่างด้านล่างหน่อยนะ นี่แต่ยังลากหอยแครงไม่ได้นะคะเพราะน้ำมันขังลากแล้วมันไม่ได้ยินเสียงหอยนี่ก็เลยเดินเก็บหอยกระจกพลางๆนะคะนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น นี่ต้องสังเกตดีๆนะคะทุกคน มันจะทำหลุมน้ำอยู่ <laughs> เป็นหลุมลึกๆแล้วมันก็จะฝังอยู่ เอาไปย่างกินอร่อยมากเลยจ้าหอยกระจกอีกจ้ะทุกคนนี่ เมื่อกี้เดินผ่านไม่เห็นเดินกลับมาถึงจะได้เห็นมันนะ ต้องตาดีๆเหมือนกันนะ อุ้ย หอยอะไรหอยอุหนำด้วย ไม่เอานะหอยอุหนำ เอาแต่หอยกระจกจ้า หอยแครงลิงจ้ะทุกคน นี่ เอาไปนะเพราะว่าเนื้อมันเยอะตอนนี้มืดแล้วนะสาปูถ่ายด้วยไฟฉายแล้วนะ นี่จ้ะ ตัวใหญ่จ้ะทุกคนนี่ <laughs> อุ้ยหอยแครงมันตัวใหญ่เบ้อเริ่ม ตอนนี้ส่องด้วยไฟฉายแล้วนะคะ สาวปูกลับขึ้นบ้านแล้วนะมันมืด นี่ ทั้งหอยแครงมันหอยแครงลิงจ้า เจออีกตัวแล้วจ้ะทุกคนนี่ พอมืดก็ลากเจอลากเจอ นี่จ้า ตอนนี้มืดแล้วนะคะทุกคน เห็นตรงนี้มีหอยก็ลากกันต่อนะลุงบ่าวว่าตรงนี้น่าจะเป็นหอยเห็นลุงบ่าวสะดุดอยู่นะ ไหนลุง หอยแครงอุ้ยหอยแครงจะตัวใหญ่อีกแล้วจ้า อุ้ย อุ้ยแถวนี้ได้หลายตัวแล้ว เอาไฟฉายไหมลุง มีไฟฉายนะเอาไฟฉายมาด้วยเพราะวันนี้น้ำลงมืด นี่จ้ะ ลุงบ่าวบอกว่าใช่อีกตัวจ้ะทุกคน ไหน เอา มันมืด <laughs> ไหนลุง
อ๋อไม่รู้
เอา
เปลือกมัน
เปลือกหรือตัว อุ้ยหอยแครงลิงจ้ะทุกคนหอยแครงลิง นี่ตัวใหญ่จ้า ล้างหอยก่อนจ้ะทุกคนกลับบ้านมืดเลยนะวันนี้ ทั้งหอยแครงทั้งหอยกระจก วันนี้ได้แต่หอยนะไม่ได้ปูได้กุ้ง นี่ หอยตลับก็ได้ หมดยัง ยุงเยอะจ้ามันเริ่มมืดแล้วนะ นี่ ได้เยอะอีกเหมือนเดิมจ้า คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ